สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ SoomnyVivii เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ทะเลนั่นเองค่ะ ว้าวอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนวันนี้นะคะเป็นวัน meeting ของพี่ๆ Baby B นะคะ ก็คือเป็นเมื่อก่อนเราเป็นแบบว่าเป็นกลุ่มเพื่อนเนาะตอนนี้เราก็เริ่มมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นแก๊งขึ้นแล้ว แล้วพี่ปางนะคะ ก็มีเซอร์ไพรส์มาให้พี่ๆเขาค่ะทั้งแบบพี่นาอะไรแบบนี้ พี่นา พี่มิเกล พี่เฟย์กับพี่มิเกล พี่นากับพี่เฟย์ก็คือคนเดียวกันนะคะ พี่พุดดิ้งอะไรอย่างนี้นะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสุ่มแจกสุ่มที่พัทยาเลยค่ะ แล้วของที่พี่ปางเตรียมมานะคะ ก็คือ Baby Tee นั่นเองค่ะทุกคนเป็น Baby Tee เวอร์ชันเมืองกระต่ายนั่นเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มไปให้คนแรกเลยเนาะเป็นพี่นาก่อนละกันพี่นามากับพี่ปางนั่งรถมาด้วยกัน ฉะนั้นน่าจะ ได้ปะเดี๋ยวเราไปหาพี่นากัน นี่นะคะจะเป็นน้องเมืองกระต่ายที่พี่ปางมีนะคะ จะเป็นน้องสีดำแล้วก็น้องสีขาวค่ะ ซึ่งพี่ปางก็เอาน้องสีดำไปติดขนตามา อันนี้ติดเองนะทุกคน แต่ว่าพี่ปางอ่ะไม่ได้เปิดทั้งบล็อกนะคะ เพราะว่าพี่ปางอ่ะรอนะ รอที่จะเอามาเปิดกับพี่ๆทุกคนนะคะ ทุกคนแล้วก็จะให้พี่ๆเขาเลย นี่เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันก่อนทะแดน เมืองกระต่ายนะคะ ก็จะมีเป็น Baby Tee ตัวเป็นกระต่ายแบบนี้เนี่ยแหละ สะใจมากใครที่อยากได้กระต่ายแล้วก็คือเปิดไม่ได้ก็คือต้องมาเปิดที่บล็อกนี้นะคะ นี่ดู แต่ละตัวนะคะเขาก็จะหน้าตาน่ารักมากๆเลย พี่ปางก็จะมี2ตัวนี้ใช่ไหมเอาจริงๆนะ พอไปไปมาๆอยากจะเปิดมันทั้งหมดเลย เพราะว่ามันน่ารักมากถ้าอยากเห็นพี่ปางเปิดทั้งบล็อกนะคะ เมนมาหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราแจกพี่ๆกันก่อน แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆเมนมาเยอะ เดี๋ยวพี่ปางเปิดอีกบล็อกหนึ่งเลยแล้วก็ไปแจกใหม่ <laughs> พี่นา พี่นา
ว่า
มีหรือยัง
อุ้ย
มีหรือยัง
ยังไม่มีเลยคอเนี้ย
โอ้ย
อยากได้อ่ะ
น่ารักมากเลยดูนี่
อุ้ยอันนี้แกะแล้วเหรอ
อันนี้คือตัวอย่าง อันนี้คือหนูเอาไปจุ่มมาเอง แต่ว่าวันนี้หนูเอามาให้พี่จุ่ม
อยากได้อ่ะ
หนึ่งตัว พี่อยากได้สีไหนมากที่สุด
ให้เลยเหรอ
นี่เดี๋ยวให้จุ่มใหม่เลย
โอเค
อยากได้สีไหน
ฉันอยากได้ secret
Secret เลยหรอ
secret คือสีอะไรสีรุ้งปะ
เป็นสีชมพูกับสีฟ้า
อยากได้ตัวนี้ได้ตัวนี้
สีชมพูเลยหรอ เขาบอกมันออกยากอยู่นะ
ไม่ยากหรอกฉันนักจุ่มมือทอง
ว้ายแรงมาก6บล็อก พี่อยากได้อันไหน
เอาเลขสี่แล้วกันชอบสี่
ติ๊ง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  พี่นา F เลข4นะคะ
อ่าฮะ
ชกชตเลยไหมคะ
พอกอเลยค่ะ ชกเลยค่ะ
ชกเลยนะคะ เอาเลยค่ะ1 2 3 4อันนี้เลยค่ะชกชตเลยนะคะแกะแบบไม่ทนุถนอมไม่มีการเก็บเพราะเราจะเอามากอดค่ะ และตัวที่พี่นาได้ก็คือ
ฮัลโหลยัง
ทำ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  ทำทำ
secret
ว้ายน่ารักมากเดี๋ยวนะ
สีเทา สีเทา
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่อุ้ยใช่หรอ
เดี๋ยวนะ พี่เอาการมาสิ
อุ้ย
อ๋อ มันคือตัวนี้ค่ะ
อ้าว
ตัวสีฟ้า แต่น้องจะอมเทาๆหน่อยตกใจหมดเลยนึกว่าเป็น secret ไปเดี๋ยวเราให้คนอื่นจุ่มต่อดีกว่า เพราะเรามีเหลืออีกตั้ง5 จุ่ม
ให้เลยเหรอ
ให้เลย
โอเคขอบคุณนะ
นี่มีคนมาแล้วค่ะ มีคุณลูกค้ามาแล้ว
เย้
และลูกค้าคนต่อไปก็มาแล้วนะคะ ลูกค้าคะอยากจะได้จุ่มเบอร์ไหนคะ มี1 2 3 5 6 ค่ะ
เอา อันนี้
เบอร์6นะคะชกชตเลยไหมชกชต
ชก เลยค่ะ
อันนี้นะคะ ราคา1จุ๊บนะคะ
หึ
ราคา1จุ๊บค่ะ ไม่คิดว่าจะเล่นจริง อยากได้ตัวไหนพี่เดชอยากได้ตัวไหน
งั้นสัก10 จุ๊บไหมคะได้10 จุ่ม
โอ้10จุ่มเลยเหรอเตรียมมา6อันนี้เอา 10 นี่มีตัวตรงนี้เอาตัวไหนสีชมพูจะเป็น
อยากได้มันมีตัวไหนบ้าง
secret เลยนะพี่เดล
เอา secret
เอา secret เลย secret สีชมพูเลยนี่พี่เดลจะเอาตัวนี้เลย
เอา secret ไม่ชมพูก็ต้องเหลือง
ไม่ชมพูก็เหลืองไม่เหลืองก็ม่วงไม่ม่วงก็เขียวไม่เขียวก็ส้มอะ แต่ยังไงไม่ได้ฟ้าแล้วเพราะฟ้าออกไปละ
แต่หนูอยากได้สีชมพู
อ่ะไม่แน่อาจจะเป็นสีชมพูก็ได้ ถ้าพี่เดลพร้อมแล้ว สาธุ99และเปิดเลยค่ะ เปิดเลยค่ะอุ้ยจะได้ไหมอันนี้คือของแท้นะถ้าเกิดว่าเปิดแล้วแบบฉีกแบบนี้คือของแท้
แค่แดง แล้วมันแกะยังไงต่ออ่ะ
แฉกแบบถลุงเลยแบบแกะน่าเกลียดเลยอะ ช่วยไหม
แกะไม่ได้เลย
ไอ้นี่แกะข้างล่างไหม
โอ๊ย
โอ้ย มือเกือบขาดอะ
มันแกะงั้นเลยเหรอ
แกะน่าเกลียดเลยเราเอากะว่าพี่เดียวจะไปขายต่อไม่ได้ทั้งนั้น ว่านี้คือให้เลยห้ามแอบดูการ์ดนะพี่เดียวเป็นคนที่ชอบแอบดูการ์ดมากเวลาสุ่มอะ
ไม่จริงค่ะใส่ร้าย
จริงค่ะ อันนั้นต้องแอบปิดการ์ดก่อน
หนูเห็นแล้วเมื่อกี้สีเหลือง
เฮ้ย เฮ้ยใช่หรือเปล่าเปิดนะ1 2 3
ไม่รู้ 1 2 3แฉะ นี่สีชมพูจริงด้วย นี่สีชมพู
อุ้ย
นี่ไงสีชมพูค่ะ
อุ้ยได้เหมือนกันเลย
นี่น่ารัก่
นี น่ารัก
ตาเหมือนกันด้วย
อันนี้เป็นตาน้ำกิ้งปะอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นตาโกดนะคะแล้วเป็นสีขาวเหมือนกันเลยเป็นสีขาวน่ารักมากๆนี่คุณลูกค้าคะสนใจติดขนตาไหมคะติดขนตาแบบนี้นะคะติดฟรีนะคะ
ติดค่ะติดค่ะเอา
เดี๋ยวไปติดขนตาให้คุณลูกค้าดีกว่าไปคนต่อไปกันค่ะทุกคน let's go นี่ก็คือไม่ต้องงงก็คือเอามาให้จุ่มอันนี้เป็นน้องกระต่าย
อยากได้ตัวไหนมากที่สุดอุ้ยฉันชอบตัวนี้อ่ะตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ตัวนี้ออกไปแล้ว
จริงปะ
พี่เดียวได้ไปแล้วสีฟ้าออกไปแล้วสองตัวนี้ออกแล้วค่ะ
อุ้ย แกะให้หน่อยดิ
นะคะก็จะมีปัญหาในการแกะกันทุกคนเลยไม่เก็บกล่องเนาะ
ไม่เก็บ
ไม่เก็บ เก็บไม่ได้ละ
เออ
เอ้ยแกะยากมากเลย
นะคะ
แต่ละกล่องคือแกะยากมากเลยคือเขาแน่นหนาจริงๆค่ะไม่ยอมให้ใครให้ได้เห็นก่อนพี่ยิ่งห้ามดูการ์ด หยิบก่อนห้ามดูการ์ด
ไม่ดูนะไม่ดูนะอันนี้ไม่ดูนะ
ไม่ดูค่ะไม่ดูไม่เห็นไม่มีใครเห็นเลย
เธอเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นฉันไม่มอง
แกะเลยนะ
แกะเลย และตัวที่พี่ดิ้งจะได้จะเป็น secret หรือไม่ แกว่าเป็น secret ปะ
เธอสีดำก็น่ารัก
ไว้แรงตายสีดำพี่ดิ้งสีดำฉันก็เอาสีดำมา
สีดำก็น่ารัก ให้เลยปะ
ให้เลย
เอาเลยกลับบ้านเลยตัวนี้เอาเลย
ให้เลย
ทำไมสีดำตัวนี้มันหน้าตามันต่างกันอะ
ทำไมอ่ะ โอ้ใช
มันติด่แกรม สีดำของฉันจะติดแกรมหน่อยนะคะเพราะว่าจะมีขนตา อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นพี่ฮันนะคะพี่ฮันแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อฮันนี่ค่ะ
พี่ฮันจุ่มหรือยัง
ยังเลย
บอลนี้มียัง
ยังเลยค่ะ
ยังไม่มีเอาไหมชกชตไหมคะชกชตไหมคะ
เลือกได้เลยปะ
เลือกได้เลยค่ะมีเลข1เลข2เลข3อยากได้เลขไหนแกะเลยค่ะ
ไม่อยากได้สีเหลืองกับสีเขียวสองสีนะ
โอ้ยยังไม่ออกทั้งคู่เลย
เฮ้ย มันจะโดนซื้อที่ฉันปะ
คนที่มาสุ่มไม่มีใครแกะเองออกสักคนเลย
ไว้
โอ้ยมาดู
และสีที่ไม่อยากได้ก็คือ สีเขียวแล้วก็สีเหลือง
สีเหลืองกับสีเขียว
ทำไงอะ
และสีที่ได้จะเป็นสีอะไรลองคำดูไหมหนูว่าเราสามารถรู้สึกผ่านจากฝ่ามือได้ว่าเป็นสีอะไร
หรอ มันมีรูปะ
ไม่มี
นี่
หนูว่าอันนี้สีม่วง
จริงปะ
จริง
ว่า
จริง
อันนี้ออกไปยัง
ไหน
อันเนี้ย
ออกแล้วอันนี้พี่เดวได้นะคะอันนี้พี่นาได้อันนี้พี่ดิ้งได้
อุ้ย อ่ะ
เนี่ยก็เหลือหมดนี่แหละ
ของพี่คือ Secret
ซีเกตก็ยังออกไม่ออก
นี่แหละตัวนี้ล่ะ
แล้วมันถ่ายมาทางหนูแล้วหนูเห็นก่อน
อุ้ยสีชมพู
ใช่หรือเปล่า
สีอะไรอ่ะสีชมพูสี
เดี๋ยวนะ
Secret ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยตกใจหมดเลย
ตัวอะไรอ่ะ อ๋อสีส้ม
อันนี้จะเป็นตัวสีส้มนะคะซึ่งน้องพาสัเทลมากจนเหมือนสีชมพูเลยทุกคน
เอ้ยน่าร ก เอ้ยเหมือนจริง
โอ้ยตกใจตกใจ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
คนอื่นสุ่มกันต่อเอาละค่ะตอนนี้นะคะพี่ยูนะจากพื้นที่ แดนไกลต้องว่าอย่างนี้ดีกว่าเราไม่เคยเจอกันเลยในแบบว่าเบบี้บีเนาะรู้ไหมนี่อะไร อันนี้คือกล่องสุ่มค่ะกล่องสุ่มอันนี้ก็คือ Baby Three นะ Baby Three เมืองกระต่ายนะ
มันกระต่าย
พี่ยูนะอยากได้ตัวไหนคอลเลคชันนี้มีแต่กระต่ายนะ
พี่แต่กระต่ายเหรอ
ใช่ก็คือ
ชอบสีม่วง
สีม่วงยังไม่ออกตอนนี้เหลือนี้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 แล้วก็
ชอบสีม่วง
secret
สีม่วงออก
สีม่วงจะออกไหม
มั่นใจ
อ่ะมี1กับ2เอากล่องไหน ว้าย
เป็นของ
อ่ะ เปิดเลยค่ะว่าพี่ยูจะได้ไหม
ฉีกได้เลยเหรอพี่
ฉีกได้เลยเราไม่เก็บกล่องอยู่แล้วมีแต่คนอยากได้สีม่วง อุ้ย สีเขียว
เขียว ไม่ก็สีเขียวอะต้องให้พี่นา นี่กากสุดเลยกากของนี่
โอ้พี่
ถ้าสีเขียวต้องให้พี่นาทำไมดูไม่มีใครอยากได้น้องเลยอ่ะ
น่ารักจะตายขอบคุณค่ะพี่ยู นี่หนูให้กล่องด้วย
อ่ะอันนี้คือให้เลยเหรอ
ให้เลย อุ้ยเราให้เลยอุ้ยเหลือกล่องสุดท้ายแล้วอะทุกคนเหลือกล่องสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครสุ่มดี หรือว่าเราจะสุ่มเองดี
ดวงมันก็มากับ
มีหรือยังล่ะ
มีแล้ว
เปิดไปแล้วเราจะเอาอีกทำไม
แต่ ยังไม่มี
อ่ะ
secret ค่ะ
ไม่แต่ว่าบล็อกหนึ่งมันมีแค่6
แป๊บนึงเดี๋ยว กลิ่นออกเลย secret ชัวร์
ฉันไม่ได้ล้างมือหรือเปล่าเมื่อคืนแกะปูแกะกุ้งมาด้วย
อุ้ยอันนี้เหม็นไม่เอา
นี่
Secret ชัวร์
อ่ะแกยังไม่ได้สีอะไรดีกว่า
secret
ไม่มันมี6บล็อกดิในเนี้ย
มาดูก่อนนะ
สีอะไรที่พี่แจงยังไม่มี
อ่ะ เหลืองนะเหลืองนะเจไม่มีเหลือง
เหลืองกับนี่มียัง
เทามั้ง
เหลืองกระเทาที่พี่แจงยังไม่มีและกล่องที่เราเปิดไปนะคะเหลืองกระเทาก็ยังไม่ออก แล้วก็ secret อุ้ย
ใช่ secret ออกแน่
แกเหลืองกระเทาหรือ secret เฮ้ยถ้า secret แตกอ่ะ
เปิดเลยดีกว่า
อุ้ย อุ้ย
เบบี้ที่ของแท้ต้อง
แกะยากมากๆค่ะ เอาเลยค่ะพี่แจงเร็ว พี่แจงไม่ไหวแล้วพี่แจงจะตื่นเต้นตาย พี่แจงจะตื่นเต้นตายแล้วเร็วๆเร็วๆเพื่อนจะตื่นเต้นตายแล้ว
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
คือคอลเลคชันเนี้ยน่ารักมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้ไปนะคะก็คือไม่ผิดหวัง น่ารักสมวัยอ่ะของเล่นที่สมวัยเราอ่ะ
ฮึบ ฮึบ
นี่ฉันถือเอง แกได้กลิ่นเสียปะ
ทุกคนคะพร้อมจะกรีดกันหรือยังถ้ามันเป็น secret จริงแจนจะกรีดได้คอแตกเลย เพราะฉะนั้นเรานะพร้อมกันฮึบหนึ่ง สอง
โอ้ยอย่าลีลา
สองนิด
พี่แจงอย่าลีลาพี่แจงอย่าลีลา
สองหน่อย หนึ่งสองสาม สีเทา
โอ้ยยังไม่ใช่ secret
อุ้ยแต่ยังไม่มีตัวนี
โอ้ย โอ้ยไม่ใช่ secret
้ สีเทาแต่ยังไม่มีนะคะอุ้ยในที่สุดเราก็ได้น้องสีเทามาในครอบครองแล้วค่ะ
โอ้ อันไหนมากินเหรอไม่อยากได้เหรอ
เฮ้ย กรีดถ้า secret ไงแต่ไม่ secret ก็ดีใจแต่ก็ไม่กรีด
โอ้ โอ้ใจร้ายว่ะ
ก็ได้สีเทา
ไหนดูตาสิตาน้องเป็นตาโกรธนะคะรอบนี้ไม่มีใครได้ตาน้ำกลิ้งไปเลยอ่ะพี่ปังเองก็ไม่มี
ตากดหน้าหัวใจผมฟ้าชุดเทาตัวเทา
น่าอะไรนะเนี่ย นี่การ์ดด้วยค่ะ
ผ้าพันคอน่ารักชมพู
ให้ไปเลยค่ะสำหรับ Baby Three เมืองกระต่าย
เย้ แต่มึงกระต่ายอ่ะน่ารักกว่าแบบคอลเลคชันอื่นอ่ะเพราะน้องตัวใหญ่แล้วก็
หัวมันโต
ตัวมันนุ่มตัวมันโตถ้าแบบเป็นตัวปกติก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ มันจะแบบตัว
มากระลอง
มากระลองมันจะเล็กๆแต่ว่าขนมันจะนิ่มเอาล่ะค่ะทุกคนสำหรับการสุ่ม Baby Three เมืองกระต่ายของพี่ปางกับพี่ๆ Baby B นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ SoomnyViii และที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่ปางและก็พี่ๆคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย น่ารักมากเลยว้ายว้ายว้ายเดี๋ยวไปยกบล็อกอีกดีกว่า